ก็สวัสดีครับเพื่อนคนเช้านี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆคนครับเช้านี้ก็เป็นวันพฤหัสที่หกมีนากันแล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูราคา บิทคอยน์ ใน Time Frame Day กันนิดนึงนะครับ อ่ะ เปิด Day ขึ้นมานะครับอันนี้เป็นตาม Time Cycle ที่ตีตีเล่นไว้นะครับก็ราคานี้ก็ เป็นไปตามคาดประมาณหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับราคา บิทคอยน์ เนี่ยเช้านี้ คิดว่าปิดไม่น่าจะหนีจากนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น แล้วกันนะ เก้าหมื่น เก้าหมื่นหนึ่ง นะครับก็ เป็น ไปแนวที่วิเคราะห์นะครับทีนี้ทรงตรงนี้นะครับไม่รู้ว่ามันจะมาแบบแค่เลียๆตรงนี้นะครับแล้วก็ลูดลงอย่างที่วาดใน สีแดงนะที่เขียนไว้ตรงนี้หรือเปล่านะครับถ้าเป็นไปตามเส้นทางนี้นี่ก็แจ่มเลยนะครับเพื่อน ทีนี้นะครับ ก็มองอะไรยังไงได้บ้างเนาะก็ถ้ามองในชุดของแท่งเทียนนะครับเพื่อนชุดตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น แท่งเทียนเหมือนจะเป็น morning นะครับ แต่ทีนี้มันยังไม่ morning เพราะว่า ตรงชุดขาตรงนี้มันยังไม่ล้ำอีกข้างหนึ่งนะครับก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอีกแท่งหนึ่งเนี่ยมันจะปิดทับเหนือตรงนี้ไหมนะครับ ก็ตรงนี้นะลุ้นๆนะครับแต่ว่ามีแนวโน้มนะครับว่าอาจจะ ขึ้นไปได้อยู่นะแถวแถวแสนหนึ่งนะครับอันนี้คือกาวนะอันนั้นคือเยอะสุดนะผมว่าก็คงไปแถวแสนนะครับก็คงตีในชุดย่อยเป็น correction เอ บี ซี ประมาณนี้นะครับอ่าก็จะประมาณนี้เนาะก็มองเป็นขึ้นพอเป็นไปได้นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นขึ้นสักระยะหนึ่งแล้วก็ลงต่อหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนเอาเป็นว่าใน time frame day คงมองประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับเดี๋ยว ลองมาดูในสัญญาณ Stochastic นิดนึงนะครับว่าเอ๊ะพอมองยังไงได้บ้างนะครับก็ ตรงนี้นะครับ ทุกครั้งที่ Sto Day ลงมาคอร์สล่างนะครับมันก็จะมีอีกสักช่วงหนึ่งนะคุยไว้หลายๆคลิปแล้วแล้วแล้วแหละนะครับว่าอีกสักช่วงหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะทยอยขึ้นนะครับก็ตรงนี้นะเริ่มเริ่มแล้วนะครับเพื่อนขึ้นสัญญาณที่แท่งนี้นะครับแล้วก็มือแตกลูดลงมานะครับย่อลงมาไม่หลุดโลนะตรงนี้ก็เริ่มเด้งๆขึ้นนะครับก็พอจะมองว่ามันมีโอกาสไป test แนวต้าน spike ตรงประมาณแสนหนึ่งได้อยู่นะครับเพื่อนออกแนวจะประมาณนี้นะครับทีนี้ใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับ เท่าที่มองเห็นตอนนี้ก็คือเป็น Sto ในสี่ชั่วโมงที่ ยก low นะครับเพื่อนชุดตรงนี้นะครับก็ลุ้นนะครับว่ามันจะเบรกตรงนี้ขึ้นไปหน่อยนึงนะครับก็เล่นเป็นแนวรับแนวต้านเนี่ยชุดตรงนี้นะ ก็ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเบรกได้จริงๆไหมนะ ตัวนี้มันมาเลีย supertrend เรียบร้อยนะครับ ก็มโนไปเองนะว่าอีกสัก สองสามแท่งนะครับ น่าจะเบรกนะอ่าชุดนี้นะ ก็ลุ้นๆนะครับ หรือนะครับลงมาพักฐานก่อนนะครับ ย่อลงมาทีหนึ่งแล้วก็ค่อยเด้งขึ้นนะครับ ตรงนี้ไม่มีใครรู้อนาคตเลยเนาะก็ผมลุ้นนะครับว่าชุดตรงนี้ เด้งขึ้นเด้งลงอยู่อย่างเงี้ยครับ ปึ้งปึ้งปึ้งนะอ่าอาจจะไม่เบรกก็ได้นะครับ แล้วก็ไปประมาณนี้เนาะให้เราพอตี trend line ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ทิ้งตัวนะครับ ก็คือจบคลื่นนะครับ ออกแนวประมาณนี้เนาะแล้วก็ อาจจะต้อง short ลงไปนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะว่าออกท่านี้ไหมนะครับ ก็ลองเอาไปลุ้นกันดูนะครับเพื่อนๆ ชุดชุดนี้นะอาจจะออกท่านี้นะครับ หรือถ้าเด้งขึ้นนะครับ สุดๆก็คงแถวๆตรง ทำเส้นปะไว้เนาะ เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับ ทีนี้นะครับก็ ลองมาตีเป็น retracement ในชุดนี้นะครับ ชุดตรงนี้นะ อันนี้ของ สี่ ชั่วโมงนะ ตรงนี้มันเด้งขึ้นไปที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก เรียบร้อยนะครับ นี่นะ ก็คืออยู่หย่อมตรงนี้นะครับ ก็ มีโอกาสนะที่ตรงนี้ อาจจะไป แปดสิบแปด หรือเปล่านะ แปดสิบแปด เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โดยประมาณนะครับ ถ้าไปถึงก็ดีนะ ถ้าไปไม่ถึงนะครับ อาจจะร่วงลงซะก่อนนะ ก็แถวแถว เก้าหมื่นสองพัน เนี่ยผมว่าก็ จัดว่าสวยแล้วนะ <laughs> ประมาณนี้เนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไป เอ่อ ตรงนี้นะ เออ ลืมบอกไปตรงนี้นะครับ ก็ใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ Sto ขึ้นไป overbought เรียบร้อยนะเพื่อน อ่ะ ก็ รอ รอลุ้นกันดูนะครับ ในทุกครั้งนะครับ ในชุดแถวๆตรงนี้เนี่ย Sto ขึ้นไป overbought แล้วมันจะสะบัดเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆสะบัดจนเป็นเทรนด์นะครับ ก็ เป็นแนวให้เราตี trend line ได้นะศึกษาจากอดีตมาเนี่ยก็ชุดตรงนี้นะเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่ามันบินยกนะครับยกขึ้นเหนือตัว อี เอ็ม เอ เก้ากับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ถ้าพอเริ่มมีแท่งพิฆาตทิ้งตัวนะครับ ลงมาหลุดนะครับอ่า อี เอ็ม เอ เก้า เนี่ยก็เริ่มจะมีสัญญาณให้เราพิจารณาขายได้บางส่วนนะครับ สามารถตีเป็น trend line ประมาณนี้เนาะอาจจะไปย่อยดูใน time frame ย่อยแล้วกันเนาะเออถ้ามันแบบออกแนวแท่งพิฆาตเริ่มมานะ ก็ทยอยหนีนะครับ หรือจะไปเปิด short ก็อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับเพื่อนออกแนวจะประมาณนี้เนาะอ่ะอันนี้ชุดหนึ่งนะที่ที่แบบเนี่ยเริ่มเป็นแบบ Sto บินนะครับ ทีนี้นะครับมาดูชุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่ก็ Sto โอ้โห แท่งเทียนเนี่ยบินบินใหญ่เลยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นช่วงที่บอกว่าทรัมป์พูดเกี่ยวกับเอาคอยอะไรประมาณนี้แหละเนาะก็มีการปั๊มราคาขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ เราก็ตีเป็น trend line ในชุดตรงนี้นะ จริงๆอาจจะต้องไปตีชุดย่อยเป็นของ time frame หนึ่งชั่วโมงแหละนะครับ แต่ว่าก็เราดูในสี่โมงอยู่นะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะเนี่ยแท่งบินขึ้นไปเนาะบินขึ้นไปเหนือ อี เอ็ม เอ เก้า นะครับ แล้วก็มีแท่งพิฆาตคือไอ้แท่งนี้นะครับ แท่งนี้พิฆาตลูดลงมา หลุดอ่า อี เอ็ม เอ เก้า เนาะหลังจากนั้นมาร่วงลงแบบยับยับนะครับเพื่อนก็จะประมาณนี้เนาะ ช่วงนี้นะครับก็ให้เรารอรอคอยสัญญาณอันนั้นนะตรงนี้มันกำลังเริ่มบินนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอลุ้นๆกันดูก่อนนะครับผมว่าก็มีโอกาสเนี่ยขึ้นแล้วก็ย่ออ่าอาจจะไม่ได้สวยเหมือนที่ผมวาดอย่างนี้เนาะขึ้นย่อ แล้วก็เด้งขึ้นยาวก็เป็นไปได้นะแล้วก็ทิ้งตัวนะอ่าจังหวะแถวๆตรงนี้นะ อ๋อก็ลองพิจารณา exit ดูแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูกันหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับน่าจะประมาณวันเสาร์ศุกร์เสาร์นี่แหละนะก็วันสองวันนี้นะครับไม่น่าเกินนี้นะครับก็น่าจะมีสัญญาณ sell ลงมานะอืมประมาณนี้นะครับเพื่อนก็อดใจรอนะครับก็ลองวัด ลองวัดจำนวนช่องดูนะ อ่า อันนี้นะ วิ่งไปสิบสี่ช่องนะครับเพื่อน <laughs> เราลอกมาชุดหน้าแล้วนะ อ่าสิบสี่ช่องนะประมาณ ตีสามโอเคเอาแล้ว ก็คือเช้าวันศุกร์นะครับเพื่อน อืมปิดแท่งก็จะเจ็ดโมงวันศุกร์นะครับก็ไม่แน่นะอาจจะพอปิดแท่งนะอาจจะรูดก็ได้นะครับเพื่อนก็ลองไปพิจารณาดูนะพรุ่งนี้เช้าแล้วนะครับเพื่อนอันนี้วันนี้วันพฤหัสนะพรุ่งนี้วันศุกร์นะครับก็ลองดูแล้วกันเนาะว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นแท่งพิฆาตหรือเปล่านะอ่านี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นอย่างนั้นไหมนะครับ เดี๋ยวลองวัดย้อนกลับดูดิตรงนี้ สิบเอ็ดช่องเออสิบสี่ ลองคูณดูนี่ สิบเอ็ดหารสิบสี่ ศูนย์จุดเจ็ดแปดห้า ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก เป็นไปได้อยู่นะครับ ก็ลอง เกาๆดูนะอ่าตรงนี้นะสิบสี่ช่องก็ตกประมาณเช้าวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าพรุ่งนี้ถ้าวันนี้นะทั้งวันนะ sideway แล้วก็ up up นะกลางคืน up แท่งเขียวใหญ่ มโหฬารนะผมจะไป sell ลงมาจากตรงนี้แหละนะเออไม่รู้ไม่รู้มันจะเป็นแท่งประมาณไหนเนาะเอออาจจะมาแถว เก้าหมื่นห้าพัน อะไรประมาณนี้เนาะก็ผมคงปิดสัญญาณ long ที่กดมาแถวแถวประมาณ แปดหมื่น กว่าๆตรงนี้นะเออแถวตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวลองเอาไปลองลุ้นๆกันดูนะอ่ะจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปย่อยดูในหนึ่งชั่วโมงกันนะครับ หนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนก็ ตอนนี้ Sto ก็อยู่ในโซน overbought นะครับเพื่อน ก็ overbought แล้วมันก็บินสะบัดสะบัดตลอดนะครับในชุดตรงนี้นะก็ ผมว่านะ เพื่อนๆลองสังเกตดูชุดคลื่นแล้วกันเนาะตัวเนี้ยพุ่งพักพุ่งตรงเนี้ยนับอาจจะนับเป็น A นะครับ ยึกยัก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 ตรงเนี้ยผมว่าน่าจะเป็น B นะครับแล้วก็ตรงนี้ขึ้นล้ำๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตุ้ม โกโก้คันลูดอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะ หรือจะเป็น A B C X A B C นะอย่างนี้ก็สวยนะครับก็ไปจบแถวแถว แถวๆตอนกลางคืนนี่แหละนะเออ ก็ไม่แน่นะครับเพื่อนๆก็ลองไปดูแล้วกันเนาะว่าออกแนวนี้ไหมนะครับแต่ว่าเช้านี้ดูดูแท่งมันดูแบบ โอ้โหชูชัน <laughs> อยากจะขึ้นซะเหลือเกินนะครับคือ ถามว่ารับตรงนี้ดีไหมนะครับก็ถ้าเป็นผมนะมันก็เสียวๆนะลุ้นๆเสียวๆนะรอมันย่อก่อนนะมีโอกาสนะที่มันจะย่อก่อนแล้วค่อยเด้งขึ้นนะอ่าตัวนี้นะก็ถ้าเป็นไปได้นะผมว่ารอ Sto ต่ำกว่าห้าสิบนะครับแล้วก็ค่อยค่อยกด long ก็ได้นะครับถ้าใครลุ้นว่ามันจะขึ้นนะครับก็รอให้ราคานะครับลงมาจิ้ม อี เอ็ม เอ อย่างน้อยๆก็ อี เอ็ม เอ เก้านะครับรับ อี เอ็ม เอ เก้า อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ค่อยยิง เด้งขึ้นไปนะครับผมว่าน่าจะดีกว่านะครับเพื่อนก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าชุดนี้มันจะเล่นยิงจุดพลุกันเลยไหมนะครับแต่เท่าที่ดูนะถ้าให้เดานะครับ ตรงแท่งเนี้ย volume มันจะแห้งๆนะครับมันน่าจะเป็นแท่งแบบเหมือน retracement แล้วกันเนาะมีรูดหล่นนะครับอาจจะ break high นิดๆแล้วก็รูดลงมานะอ่ามารอแถวใต้ต่ำกว่า เก้าหมื่น เนี่ยผมว่าก็ไม่น่าเกลียดนะครับอ่าแถวสัก แปดหมื่นเก้าพัน หรือ เก้าหมื่น เป๊ะๆนะเอออันนี้ก็น่าสนใจนะครับเพื่อน โอเคอันนี้ก็วิเคราะห์ตามตัวหนึ่งชั่วโมงนะครับทีนี้หนึ่งชั่วโมงอืม Sto นะครับก็ ถ้าเล่นไปตามชุดตรงนี้นะครับก็เป็นแนวยิงขึ้นนะครับนี่นะ มันก็สามารถลาก trend line ตัวนี้นะครับ trend line สีไม่เข้มเลยเดี๋ยวขอเข้มๆอ่าประมาณนี้เนาะ เส้นส้มนี้นะครับอ่า break trend ไปเมื่อ วันอังคารช่วงเย็นๆ แล้วก็มีชุด spike ตรงนี้ทำ lower low นะครับแล้วก็เบรกคอตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะก็ break trend ยิงขึ้นนะยิงขึ้นไปตรงนี้ผมรับมาไม้หนึ่งแล้วก็มารับชุดกลางตรงนี้อีกไม้หนึ่งนะครับเพื่อน ชุดแถวๆตรงนี้นะครับผมรับมาสองไม้ก็ราคาเฉลี่ยจะอยู่ประมาณ แปดหมื่น แปดหมื่นสี่พันหกร้อย นี่แหละนะครับก็ ลุ้นลองขึ้นไปนะไม่รู้ว่าจะไม่ให้เราที่แถวตรงไหนนะครับถ้าเริ่มทิ้งตัวผมก็คงหนีนะครับทีนี้ในชุดหนึ่งชั่วโมงนะสามารถตีเป็น trend line นะครับอ่าเทรนที่แบบจะต้องหนีเลยนะครับก็คือเส้นตรงนี้นะครับไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะ ขึ้นจวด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 ไปหรือเปล่านะตรงนี้ถ้าขึ้นจวดจวดขนาดนี้นะครับก็จะมีแนวขายอยู่ในสิบห้านาทีนะครับศึกษามาจากตัว time frame ก่อนหน้านะเอ้ยไม่ใช่ชุดก่อนหน้านะที่เด้งขึ้นไปประมาณนี้เนาะเราก็สามารถตี trend line แบบคร่าวๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะ จริงตีควรจะต้องตีอย่างนี้เนาะอ่ะตีอย่างนี้ปุ๊บปิดทับปุ๊บเนี่ย sell ได้เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะก็ชุดนี้เป็นชุดแบบ ชุดเด้งขึ้นนะทีนี้นะครับเอามาจับกับชุดนี้นะครับชุดนี้ยังไม่มีนะครับแต่ว่ามันก็จะมีพอที่จะตีได้ในสิบห้านาทีนะเป็นชุดประมาณตรงนี้นะครับ เส้นเลียตรงนี้แล้วกันนะอ่ะ ก็เป็นชุดย่อยนะครับ exit บางส่วนนะครับ ถ้าหลุดเส้นล่างเนี่ยก็ exit ทั้งหมดนะครับ ผมว่าก็น่าจะดีนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะก็ปล่อยให้ราคามันไหลขึ้นไปก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในมุมมองผมก็ ถ้าจะรับรอ Sto ใน สิบห้า นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงนะลงมา oversold ก่อนนะครับนี่นะคล้ายๆตอนนี้ถ้ามองในชุดขึ้นชุดนี้มันอยู่ใน phase ตรงแถวๆตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็วงไว้เนาะตรงนี้ถ้ามันลงมา oversold นะก็กินเวลาแถวๆตรงนี้นะประมาณเย็นวันนี้นะครับมีโอกาสรูดลงมานะครับอ่ะเอาลงมาแตะแถวๆเส้นอ่าตรงนี้นะน่าจะหลุดแปดน่าจะหลุด เก้าหมื่น นะครับแล้วก็ยิงขึ้นทั้งคืน แล้วเช้าก็รูด นะอ่ามโนไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูในฝั่ง Ethereum มันบ้างเนาะโอ้ ตลาดนี้ดูเขียวทุกตัวเลยเหรอวะเนี่ย <laughs> ฝั่งหุ้นไทยนี่ก็ รู้สึกว่าจะเด้งขึ้นเยอะนะครับ โอเคมาดู Ethereum กันนะครับ Ethereum นะใน Time Frame Day นะครับตรงนี้นะครับก็เออ เป็น Time Cycle ของมันนะครับ Cycle ของมันเนี่ยก็เส้นน้ำเงินนะครับเส้นน้ำเงินเนี่ย ถ้ามองในชุดของอดีตการเนี่ยก็คือน้ำเงินเนี่ยจะเป็นชุดที่ เป็นชุดที่ควรจะ sell ขายนะครับขายทิ้งแล้วก็มันจะมีชุดรูดหล่นลงนะครับแต่ทีนี้นะครับในรอบ loop นี้เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่า เออมันยังไงเนาะมันอาจจะจบไปตั้งแต่ชุดธันวาแล้วไหมนะครับมันไม่ขึ้นเลยนะของ Ethereum นะครับก็ตรงนี้นะ ก็ลุ้นว่าเด้งเพื่อลงต่อไหมนะนี่นะก็ทำการบ้านไว้แล้วนะครับว่าถ้าถึงเส้นน้ำเงินนะคงต้อง sell ออกนะครับเพื่อนก็ออกแนวประมาณนี้เนาะ ยังไม่ถึงนะอ่ะวันศุกร์ที่เจ็ดนะจริงๆก็ใกล้เคียงกับที่ที่คุยกันใน Bitcoin นะว่าแหมผมก็คิดว่าขึ้นไปตรงเนี้ยมันน่าจะขึ้นไปให้เรา sell หล่นลงมานะครับก็ลองไปพิจารณากันดูแล้วกันเนาะผมก็ไม่รู้อนาคตนะครับแต่ว่าชุดตรงนี้นะถ้าดูตาม cycle เนี่ยก็คือถ้าจะรับของนะครับให้รับหลังเส้นน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นการดีนะครับในทุกครั้งเนาะก็มันก็จะมีราคารูดลงมานะครับก็ทยอยรับในตัวที่ Sto เนี่ยมันอยู่ต่ำนะครับก็เนี่ยได้ของมาประมาณตรงนี้ประมาณตรงนี้รับหลายไม้เลยนะครับหรือจะรอให้มันตั้งลำเรียบร้อยนะครับหรือว่าจะรอ mid cycle ก่อนตีเป็น trend line วาดไว้อะไรเงี้ยเนาะก็ได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้เราดูกันใน time frame day เนี่ยมันก็มีเวลาอีกยาวนานนะครับแต่ทีนี้ถ้ามองจาก cycle เก่าๆเนี่ยสาย short นะจะมีดูมีภาษีกว่าในช่วงแรกนะครับแล้วก็รอ break super trend ตรงนี้นะแล้วเราค่อยรับของก็ยังได้เลยนะครับตรงนี้นะอ่ะจะประมาณนี้เนาะทีนี้มาดูในชุดปัจจุบันตอนนี้นะ Super Trend ก็เป็นสีแดงไปแล้วนะครับเพื่อนอ่าตรงนี้ตกเหวมาโดยตลอดนะครับเพื่อนก็ผมยังมองแนวอยู่ว่าเนี่ย มันน่าจะ รูดลงนะเพื่อนๆนี่นะโอ้โหกลัวจะไปกองอยู่แถวสักพันหนึ่ง <laughs> นะดูไม่จืดเลยนะเพื่อนๆของตัว Ethereum นะครับตรงนี้เนี่ยถ้ามองชุดชุดยักษ์เนี่ยมันก็ย่อลงมาต่ำกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วนะครับอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย นะครับทีนี้มันจะมีเป้าล่างอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับตรงนี้นะก็ อืมลุ้นนะผมลุ้นว่าให้มันลงไปไม่ถึงนะครับให้มันลงแค่เฉลี่ยเฉลี่ยนะครับเด้งแล้วก็เฉลี่ยรูดลงรูดลงเนี่ยมาอยู่มากองอยู่แถวสัก หนึ่งพันแปดร้อย นะครับถ้าแถว หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยผมจะเริ่ม action หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย โซนนี้นะครับเริ่มรับของใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งเอ่อมันจะเป็นชุด เดี๋ยวลองตีตรงนี้ดูนะปึ๊บ ยิงขึ้นไปนะ เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยมันจะเป็นเป้า หนึ่งจุดสอง ของ ของชุดที่ตีแบบ project ไว้จากชุดก่อนหน้านะครับอยู่ตรงนี้นะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ผมว่ามีโอกาสหล่นลงมาถึงแต่ว่า หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย <laughs> อย่าลงมาถึงเลยนะ <laughs> เออผมว่าอาจจะมีลูดลงมาแถวๆนี้แล้วก็เด้งขึ้นนะอย่างรวดเร็วนะมโนนะมโนซึ่งใกล้เข้ามาแล้วนะเพื่อนตรงนี้นะก็ผมว่าเด้งขึ้นไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะ sell หล่นลงไปนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ถ้ามองใน time frame day เดี๋ยวไปดูใน perpetual แป๊บหนึ่งนะ อ่าใน time frame day เนี่ย โอ้โหเละเทะนะครับ อ่ะ perpetual นะครับเป้าเนี่ยก็อยู่ สองพันสามร้อย มีโอกาสนะคืนนี้นะครับก็ลุ้นนะครับว่าคืนนี้ขึ้นเขียวอีกสักหนึ่งคืน หรือ sideway ออกข้าง แล้วก็รอไปจิ้ม อี เอ็ม เอ เก้า นะผมว่าน่าจะชนแค่ อี เอ็ม เอ เก้า แล้วก็ลูดลงเลยนะครับตรงนี้นะก็โดยส่วนตัวมโนประมาณนี้นะครับเพื่อนก็เดี๋ยวลองเอาไปลุ้นกันดูนะครับตรงนี้นะเป็นเทรนลงอยู่นะครับเพื่อนก็ ลองพิจารณาเป็นขา sell ก็น่าจะน่าสนใจกว่านะครับแต่ทีนี้นะครับเราก็ไม่รู้อนาคตนะเราก็มโนกันไปตามตามเรื่องตามราวนะบางทีมันอาจจะออกท่านี้แล้วก็ลงค่อยลงนะครับก็เป็นไปได้อยู่นะครับตรงนี้นะก็ไม่แน่มันอาจจะเด้งก่อนนะครับแล้วก็ค่อยลูดลงขาใหญ่นะครับในช่วงอาจจะแถวแถวเมษาอะไรประมาณนี้นะครับก็ ต้องมโนกันต่อ <laughs> นะจะประมาณนี้นะครับอ่ะแต่แท่งนี้นะดูไม่น่าเกลียดแล้วนะครับก็รอลุ้นกันดูนะครับว่าอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้านะเนี่ยมันจะเด้งไปแถวๆตรงนี้ได้ไหมนะครับถ้าเด้งไปได้ก็จัดว่าสวยนะครับแต่ยังไงก็ตามนะผมว่ามันจะต้องยูเทิร์นกลับมา test low เดิมของมันนะครับซึ่ง Ethereum เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะรับอยู่ไหมนะครับในชุดขึ้นถ้ามองใน day ตรงนี้นะครับก็พอจะมโนเป็น A B C ตรงนี้คลื่นอะไรไม่รู้นะครับ X หรือเปล่านะเป็น last X wave ไหมนะครับอ่ะสมมุติว่าเราตีตรงนี้เป็น X นะ A B C ตัวเนี้ยชึกชึกชึก X นะชุดลงเข้มๆเนื้อเป็น A แล้วก็เด้งขึ้นไปเป็น B นะมโนนะอันนี้นะตรงชุดเนี้ยเราอยู่ในขา C นะครับมีโอกาสที่ C จบแล้วหรือเปล่าหรือ C จะเป็นห้าคลื่นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอู้ แต่มันก็ดูแบบดูจะยิ่งใหญ่กว่า ชาวบ้านเขานะ ชุดคลื่นอื่นเนี่ย มันน่าจะจบไปตั้งแต่ชุดตรงนี้แล้วนะครับ ก็ลุ้นๆกันดูนะว่าตัวนี้เป็นชุดต่ำสุดของเฟสตรงนี้แล้วไหมนะครับ คือหรือว่าหรือว่าตัวนี้นะ จะเป็นตัวนี้เป็น x อีกตัวหนึ่งนะ <laughs> ขึ้นไปเป็น x แล้วก็ลง A B C อีกดอกหนึ่งนะ ก็ไปเฝ้าแถวๆที่วางไว้นะ ก็เป็นไปได้อยู่นะครับเพื่อนก็อยู่ใน choice นะครับ ตรงนี้นะก็ ลุ้นๆนะ ผมจะมีไม้รอไว้แถวๆตรงนี้สักพันเจ็ดนะครับ อย่างที่ว่าไว้นะครับ ตัวนี้นะก็เป็นไม้สุดท้ายนะ คง ลุ้นแบบหมดหวังนะครับ แต่ว่าพอมันถ้ามันเด้งประมาณนี้นะครับ ก็นี่เราจะมี trend line ในภาพใหญ่นะครับ ที่เอาไว้เป็นผังเอาไว้ recheck นะครับว่า เออ มันพอจะเป็นแนวประมาณนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะ เด้งมาก็อาจจะถึงสักประมาณ สองพันห้าร้อย ถ้าถึง สองพันห้าร้อย ก็ค่อยกด sell ก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่าเนาะบางทีเด้งไปแค่ สองพันสี่ร้อย ก็รูดลงเลยนะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับ ตรง phase ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะมีแนว sideway up ได้นะครับ ก็ถ้าเป็นตามผังนี้นะครับ ตัวนี้นะก็เราก็มโนเกาๆไว้ก่อนนะ ว่าอาจจะออกทรงนี้นะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูถ้าในถ้าในมุมของอินดี้นะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีสัญญาณอะไรมากมายนะ ก็มีตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะที่ ดูแล้วมีการชะลอการลงนะครับ แท่งแดงเนี่ยมันไม่แดงมากแล้วเนาะ histogram เนี่ยกลายเป็นแท่งแดงอ่อนนะครับ ก็ถ้าถามว่าเป็นสัญญาณรับได้ไหมก็รับได้หนึ่งไม้นะครับเพื่อนเพื่อลุ้นนะครับไปที่ สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อย โซนนี้นะครับ ก็คือมันคง ขึ้นแบบเอื่อยๆนะครับ พอมันขึ้นเอื่อยๆอย่างเงี้ยยึกยักยึกยักยึกยักอย่างเงี้ยก็แปลง่ายๆเลยเดี๋ยวจะมีทิ้งตัวแรงๆนะเนี่ยคล้ายๆชุดตรงนี้แหละนะยึกยักยึกยักไม่ไปสักทีนะออกแนวถ้าทรงประมาณนี้เดี๋ยวมันต้องลูดลงต่อนะครับ ก็เตรียมตัวรับ <laughs> รับมีดได้เลยนะตรงนี้นะอ่ะจะประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูสี่โมงกันนะครับสี่โมงนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ อ่าสัญญาณ Stochastic นะครับ ขึ้นไป overbought เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะหักหัวลงมาเล็กๆนะครับ <coughs> แถมนะครับก็ตอนเช้านะครับเด้งขึ้นต่อนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ เดี๋ยวสัญญาณ Sto ก็น่าจะสะบัดนะครับ ช่วงนี้นะอาจจะสะบัดไม่นานนะผมว่าก็เนี่ย เตรียมไว้เลยนะว่าพรุ่งนี้เช้านะไม่แน่นะอาจจะคืนนี้เลยก็ได้นะไม่รู้ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่านะผมว่าก็มีโอกาสที่มันจะเด้งขึ้นแล้วก็รูดลงนะครับทีนี้มันจะมีแนวอยู่สองแนวนะที่น่าสนใจนะครับเป็น super trend เนาะอยู่ที่ เอ้ยไม่ใช่ super trend เป็นตัวแรกนะเป็น parabolic ซา นะอยู่ที่ สองพันสองร้อยแปดสิบหก นะครับตัวนี้น่าสนใจนะครับว่าเอ๊ะไปถึงตรงนี้ไหมนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็น super trend นะครับมีแนวอยู่ที่ สองพันสามร้อยแปดสิบ นะครับตรงนี้เป็นกรอบนะครับถ้าราคาไปถึงนะครับก็พิจารณาขายได้เลยนะผมว่าอยู่ในกล่องตรงนี้แหละนะเราก็น่าจะรูดลงต่อนะครับตรงนี้นะครับถ้าลองตีเป็นออกแนว retracement นะครับว่า เออถ้ามองเป็นชุดตรงนี้ ลงเข้มๆตรงนี้ออกแนว sideway up นะครับก็ เป้านะผมว่าอยู่ในกล่องเนี่ยมันจะเป็น ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ของชุดก่อนหน้านะครับอยู่ที่ เดี๋ยววัดก่อนนะ <laughs> วัดผิดเมื่อกี้ <laughs> อ่ะอยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบสาม นะครับเพื่อนก็อยู่ในกล่องนะครับผมว่าราคานี้นะ น่าสนนะ คือคงลองไปแล้วก็ขายตรงนี้บางส่วนนะครับแล้วก็ถ้ามันรูดหล่นหลุด trend line นะก็คงขายทิ้งนะครับอันนี้นะก็โดยส่วนตัวจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอดูแท่งเทียนสีม่วงอีกทีหนึ่งถ้าเริ่มเป็นแท่งแดงนะผมวิ่งหนีก่อนนะครับเพื่อนออกแนวจะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูหนึ่งชั่วโมงกันนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับในส่วนของ Ethereum เนี่ย ตอนนี้นะครับก็ จริงๆไม่ได้หนี ที่คาดการไว้สักเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะเป็นหนึ่งชั่วโมงยกโลไปด้วยนะครับเพื่อนก็ช่วงนี้นะครับลุ้นนะลุ้นตรงนี้ sideway ยิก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 อาจจะล่วงลงก่อนแล้วก็ค่อยเด้งขึ้นนะครับเป้าหมายเหมือนเดิมนะ สองพันสามร้อยสามสิบ โดยประมาณนะครับผมว่ามีโอกาสไปถึงนะครับเพื่อนก็ตรงนี้นะครับมีได้สองท่านะครับเดี๋ยวลบทิ้งก่อนนะอ่ะท่าแรกนะครับก็คือเด้งขึ้นย่อลงตรงนี้นะครับ A B C ตรงนี้นะครับก็มองเป็นชุด A แล้วก็ A B C ตรงนี้เป็น B แล้วก็ยิงขึ้น C ตรงนี้นะครับอ่าประมาณนี้เนาะทีนี้นะครับถ้าเอาอินดี้มาจับนะครับถ้าเป็นแบบเมื่อกี้จริงๆนะครับก็รอตอนที่ Sto เนี่ยลงมา oversold นะครับไม่แน่นะลงมา oversold เนี่ยอาจจะเป็นท่าตรงนี้นะครับอ่าก็มารอรับแถวฐานตรงมา สองพันหนึ่ง น่าจะมีโอกาสซ่อนอยู่นะครับหรือนะครับถ้ามองเป็นชุดนี้ ชุด A ไปแล้วเนาะก็ลองมาตี retracement ของชุดนี้ดูนะครับถ้าอยากจะรับในชุดชุดคลื่น B ยิงขึ้นไปเนาะก็ ตรงนี้นะมีแนวน่าสนใจอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ อ่าหนึ่งราคานะครับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก กับอีกอันหนึ่ง สองพันเก้าสิบ นะครับตรงนี้นะไม่แน่ลงมาตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยเด้งขึ้นนะครับ อย่างโหดนะครับเพื่อนก็ลุ้นๆกันนะครับทีนี้แนวที่ผมว่าน่าสนใจนะจะอยู่เนี่ยแหละโซนสองโซนบนนี้นะครับคิดว่าไม่น่าหลุดลงมาถ้าหลุดกว่า สองพันหนึ่งร้อย นะ ผมว่าไม่ค่อยสวยนะครับเพื่อนอ่า อาจจะจบจบชุดขึ้นไปแล้วหรือเปล่านะ <laughs> เตรียมเตรียมชี้ลงนะก็ไม่แน่นะครับเพื่อน อ่าแต่ว่าก็ยังมีแนวนะว่าเอออยากจะลุ้นให้มันไปถึงสัก สองพันสามร้อย กว่านะครับตรงนี้นะพอมองในชุดตรงนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะจบชุดขึ้นเด้งขึ้นนะครับที่ ศูนย์จุดห้า ไปแล้วนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะตรงนี้ก็เป็นเป้าอันหนึ่งนะที่น่าสนใจ สองพันสองร้อยหกสิบ นะครับกับ สองพันสามร้อยสามสิบ อย่างที่ว่าไว้นะสองเป้านี้จริงๆมันก็เป็นกล่องหนึ่งนะที่สมมุติว่าเป็น retracement A ตัวนี้ชุดตรงนี้เป็น B นะครับมันก็เป็นเป้าลูดลงมานะครับตรงนี้นะก็ต้องมโนแบบเข้มๆเลยนะว่าตรงนี้นะครับ sideway ตรงเนี้ย ยังไม่จบนะอ่าเด้งขึ้นมาอีกสักหนึ่งชุดขึ้นนะอ่าตรงเนี้ยลงมาเป็น A ตัวเนี้ย A B C ตรงนี้จบแล้วไหมนะอ่าถ้าจบแล้วเนี่ยตรงนี้อาจจะเด้งเพื่อลงเลยนะครับเพื่อนก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับทีนี้มีมีแนวแบบ ที่น่าสนใจนะก็คือ trend line ตัวนี้นะครับอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ว่าก็เป็นจุดน่าสนใจนะครับตีชี้ไว้ก่อนนะครับถ้ารูดหล่นลงมา ก็ไม่ค่อยสวยนะครับในการมองเป็นขาขึ้นนะอ่าน่าจะเสียทรงนะครับโดยประมาณนะจะประมาณนี้นะครับก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับตรงนี้นะอาจจะ A B C อย่างนี้นะครับอ่าก็ฝากไปพิจารณาดูนะครับโอเค เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันนะครับเพื่อน โอเคครับเพื่อนท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่าในช่วงวันนี้นะเมื่อวานนี้นะจนมาถึงปิดแท่งนี้นะครับก็กลายเป็นแท่งเขียวนะทั้ง Bitcoin และ Ethereum นะครับก็เป็นแท่งเขียวทั้งคู่นะครับผมก็คิดว่ามันมีแนวที่มันจะเด้งขึ้นไปก่อนนะครับสักพักหนึ่งนะครับก็ timing เนี่ยผมเดามโนเองนะว่าพรุ่งนี้เช้านะน่าจะเป็น น่าจะเป็นขึ้นไปถึงจังหวะสุดท้ายแล้วก็อาจจะเป็นสัญญาณขายนะแต่ก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เช้าอีกทีหนึ่งนะว่ามันจะออกท่าไหนนะผมเองก็ไม่รู้อนาคตนะว่ามันจะขึ้นมันจะลงยังไงนะครับแต่ว่าเราก็เดาๆตามชุดขึ้นไปแล้วกันเนาะโอเคคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง iPitch Studio ช่องนี้นะครับแล้วก็ช่องในเครือนะทาง Everyday Trade แล้วก็ พี ที Computer กันด้วยก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ